ละครสั้นเรื่องเมื่อครูไปทำศัลยกรรมมา โอ้ยสายแล้วสายแล้วสายแล้วฉันต้องรีบไปสอนนักเรียน โอ้ มาแล้วจ้ะนักเรียน ใครอะ อะไรครูไง จะใครที่ไหนล่ะ ครูเหรอ แต่หน้าตาไม่ใช่ครูคนเดิมแน่นอน เหมือนผีที่น่ากลัวสยดสยอง โอ้ยมันจะเวอร์เกินไปแล้ว มาเรียนเรื่องของเราต่อ พวกเราไม่ลงไม่เรียนหรอก พวกเราอะอยากหลับมากกว่า ดูครูสิ หน้าตาน่าเกลียด ครูทำอะไรมาเนี่ย โอ้ย ครูชื่ออะไรอ่ะ โอ้ย ครูฉันก็คือครูเตยไง โอ้ยนี่มันไม่ใช่ครูเตยแล้ว นี่มันแบบเหมือนผีมาจากโลกไหนก็ไม่รู้ โอ้ยมันแปลกตรงไหนเนี่ยฮะ ฉันแค่ไปทำศัลยกรรมมา ไม่ได้ไปเล่นของมนต์ใส่มนต์ดำหรือเรียกของเข้าตัวอะไรใครมาซะหน่อย โอ้โห ครูกี่บาทล่ะ 30อือหือ ถึงว่าอยู่ ทำไมหน้าครูถึงเป็นอย่างนั้น ครูอย่าเห็นแก่ของถูกสิ ทำศัลยกรรมเป็นหมื่นเลยนะครู มาเป็นอะไรเนี่ย เป็นหลักสิบเองเหรอ ถึงว่าล่ะทำไมหน้าตาน่าเกลียด แถมผมไม่ดำเหมือนเดิม เริ่มเทาๆแล้ว ครูอ่ะดูดิ อ๋อ ฉันลืมเลย ฉันลืมส่องกระจกเลย จริงเหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฉันขอไปส่องกระจกก่อน อะไรกันเนี่ยครูไปทำศัลยกรรมมา แล้วหน้าตาน่าเกลียดอย่างนี้นี่นะ ไม่อยากไปทำเลย โชคดีแค่ไหนแล้วที่ครูไม่ผิวดำมาเนี่ยว้ายถ้าผิวดำมาแล้วหนูหนีเลยนะ เฮ้ยฉันหน้าตาน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอห้องน้ำนักเรียนก็ได้ไหน ว้ายน่าเกลียดจริงด้วย เฮ้ยทำไมฉันต้องไม่ทำด้วยอ่ะอุ๊ยฉันลืมไปว่าอย่าเห็นแก่ของถูก ดูสิฉันเสียทรงหมดเลย จากสวยๆกลายเป็น โหครูอะไรกันเนี่ย ครูขอโทษครูเสียทรงหมดเลย ทำไมครูต้องไปทำศัลยกรรมมาด้วย ทำธรรมดาก็ได้นะครู ครูก็โลภมากเกินไปละ โอ้โห ไม่น่าเลยอะครู แถมพวกเราเป็นลูกศิษย์ครูด้วย เออ ลูกศิษย์เหรอ ใช่ เฮ้ย ทำไมฉันมีลูกศิษย์เป็นครูหน้าตาน่าเกลียด ฉันไม่กล้าสบตากับคนอื่น ไม่เป็นไร อยู่ก็อยู่ไปเถอะ อยู่ได้ ดีกว่าตาย จริงครูดีกว่าตาย ป้าเร็วๆ ครูเรียนต่อ รีบเรียน รีบกลับ หนูทนไม่ไหวกับหน้าตาครูแล้ว โอเคจ้า โอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนกับละครสั้นเรื่องนี้ เป็นยังไงบ้างทุกคนก็อย่าลืมฝากติดตามเราด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วย คลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย